DCA ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยหรือว่าแบ่ง DCA ยี่สิบ แล้วก็รอหวดในสภาวะวิกฤตหรือว่าราคาลงแรงๆเนี่ยอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สูตรไหนชนะมาดูกันครับคุณผู้ชม ถ้าแบ่งเงินลงทุนแบบนี้ DCA ยี่สิบ แล้วก็ เงิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอาไว้อัดก้อนใหญ่ในวิกฤตครับผมคำตอบที่น่าตกใจก็คือการ DCA ยี่สิบ กับแบ่งเก็บ แปดสิบ เนี่ยชนะขาดลอยด้วยครับผมมาดูคณิตศาสตร์ง่ายๆที่พิสูจน์ได้จริงคุณผู้ชมนะครับ มันเป็นการตั้งสมมุติฐานง่ายๆครับผู้ชมว่าโอเคถ้าเกิดว่าตลาดหุ้นราคาร้อยบาทนะครับแล้วตอนวิกฤตเนี่ยมันเหลือห้าสิบบาทครับผมก็คือลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมการกลับตัวขึ้นมาที่ร้อยบาทเนี่ยนะครับก็แสดงว่าคนที่เก็บณช่วงนี้ครับผมเด้งกลับขึ้นมาร้อยเนี่ยนะครับจะทำให้เขาได้กำไรหนึ่งเด้งเลยนะครับนี่คือความต่างของตัวนี้ครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นการ DCA ส่วนใหญ่เนี่ยจะ DCA ในดัชนีกันอยู่แล้วนะครับมาดูแบบที่นาย A ครับผมสมมติว่าเป็นนาย A เนาะเขา DCA ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผู้ชมแบบหลับหูหลับตาซื้อทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนไปเลยครับผมตลอดทางนะครับก็คือซื้อตั้งแต่มาแบบร้อยบาทเก้าสิบบาทแปดสิบบาทจนถึงห้าสิบบาทก็คือนาย A เนี่ยเก็บทุกราคาเพราะว่าเป็น อี ที เอฟ เป็นกองทุนประเภทดัชนีเช่น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย NASDAQ หรือว่ากองอื่นๆก็ตามคุณผู้ชม ทำให้ทุนเฉลี่ยของนาย A อยู่ที่เจ็ดสิบห้าบาทนะครับผลลัพธ์ก็คือนะครับเมื่อตลาดเด้งกลับขึ้นไปร้อยหนึ่งครับก็คือเรายกตัวอย่างไปแล้วนะครับผมว่าแต่ก่อนนะครับผมเนี่ยระยะก็คือมันร้อยหนึ่งใช่ไหมครับถึงห้าสิบบาทอันนี้คือระยะของมันนะครับพอนาย A เก็บทุกราคาณโซนเนี้ยก็คือตั้งแต่ปกติจนถึงวิกฤตเนี่ยห้าสิบบาทเนี่ยทุนของนาย A เนี่ยอยู่ตรงกลางครับผมอยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อตลาดเด้งกลับไปที่ร้อยบาทครับผมนาย A เนี่ยจะมีกำไรแค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแบบนาย B ครับผมก็คือเอา DCA แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไปอัดหนักช่วงวิกฤตที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสภาวะปกติครับผมนาย B เนี่ยซื้อเหมือนนาย A เลยครับผู้ชม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดทางเนี่ยทุนเฉลี่ยส่วนแรกครับผู้ชมคือ เจ็ดสิบห้า ก็จะเหมือนนาย A เลยเพราะว่าอันนี้คือแบ่ง DCA แค่ ยี่สิบ แค่จำนวนเงินไม่เท่ากันนะครับทีนี้ครับผมถ้าเกิดว่าตลาดเขาย่อกลับลงมานะครับเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเอาเงิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่นาย B เก็บไว้นะครับผมมาเทเงิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ราคา ห้าสิบ บาทมันจะทำให้ต้นทุนเฉลี่ยเนี่ยต่ำมากคุณผู้ชมก็คือต้นทุนรวมเนี่ยนะครับเนื่องด้วยอันเนี้ยนะครับน้ำหนักที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยราคาเฉลี่ยที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นน้ำหนักที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วไปอัดที่ ห้าสิบ บาทเนี่ยอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะทำให้ทุนเฉลี่ยของนาย B เนี่ยต่ำมากครับผมเหลือแถวๆ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ บาทผลลัพธ์นะครับที่จะเกิดขึ้นก็คือนะครับเมื่อตลาดเด้งกลับขึ้นไปที่ร้อยบาทแบบที่เราคุยกันนะว่าตลาดเนี่ยมันอยู่ที่ร้อยหนึ่งถึงห้าสิบบาทใช่ไหมถ้าเกิดว่ามันเด้งกลับขึ้นไปที่ร้อยบาทเนี่ยนาย B จะมีกำไร หกสิบหกถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผู้ชมความต่างก็คือเนี่ยนะครับ สามสิบสาม กับ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับผมกำไรมากกว่านาย A เนี่ยนะครับ สองถึงสาม เท่าเลยนะครับนี่คือพลังของตัว Cost Average Effect ที่แท้จริงก็คือแบบเป็นการดึงทุนให้ต่ำที่สุดในวิกฤตแต่ละรอบนะครับผู้ชมแต่นะครับอย่างที่ผมบอกไปครับว่าเหรียญมันมีสองด้านเสมอทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่ทำแบบนาย B และทำไมตำราถึงสอนให้ทำแบบนาย A สิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้คือการรอคนส่วนใหญ่จะคิดว่านะครับเอ่อ DCA ไปเลยเพราะถ้าเกิดว่าตลาดขึ้นเนี่ยมันจะได้เงินอยู่ในนั้นเยอะๆพอเงินต้นเยอะอยู่ในนั้นเนี่ยถ้าตลาดขึ้นต่อยาวๆเนี่ยนะครับ ก็จะได้กำไรเยอะกว่าใน A เยอะเลยนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่รีบรวยรอไม่ได้แต่คนที่รอได้ทุกวิกฤตคุณผู้ชมทุกวิกฤตจะมีคนที่รอได้เสมอก็คือคนรวยเขาไม่ต้องรีบอะไรเลยแต่บางคนเนี่ยด้วยความที่ว่าทุนตัวเองน้อยก็คือรีบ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 รวยนะครับนะครับทีเนี้ยนะครับถ้าเกิดว่าเราเลือกแบบนาย B ใช่ไหมเหตุผลเนี่ยก็ตามที่เล่าไปเมื่อกี้ครับผมว่าเออคนส่วนใหญ่รีบก็เลยต้องทำแบบนาย A ก็คือใส่เข้าไปหนักๆก่อนนะครับแต่นะครับที่คนส่วนใหญ่ไม่ทำแบบนาย B เพราะว่ามันมีกับดักของการรอเก้ออยู่คุณผู้ชมการที่เรากำเงิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รอวิกฤตนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตลาดเป็นบูรันยาว ห้า ปีแบบนี้ครับผมจากหนึ่งร้อยไปสองร้อยไปสามร้อยแล้ววิกฤตลงมาเหลือสองร้อยต่อให้เราซื้อที่สองร้อยแบบเนี้ยต้นทุนก็ยังแพงกว่าคนที่ DCA มาตั้งแต่ร้อยหนึ่งอยู่ดีถ้าเป็นการ DCA แบบนาย A เนาะนาย A เนี่ยก็คือใส่ทุกเดือนแบบสม่ำเสมออ่ะสม่ำเสมอเลยก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบสม่ำเสมอเลยนะครับผมการที่ DCA ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับแบ่งแบบนาย B เนี่ยแบบ A จะชนะแบบ B ได้ก็ต่อเมื่อตลาดเป็นบูรันยาวๆยาวๆเหมือนกับช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบห้า ณ ช่วงนี้ถ้า DCA ร้อยเปอร์เซ็นต์ คน DCA ชนะนะครับเพราะว่าตลาดเนี่ยมันรันขึ้นมาใช่ไหมข้อเสียอย่างที่สองครับผมกรณีที่เราเลือกแบบใน B ใช่ไหมถ้ามันลงมาจริงเนี่ยเราจะกล้าหรือเปล่าเพราะว่าส่วนใหญ่ครับผมถ้าเกิดว่าวิกฤตลงมาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เก็บเงินรอมาสามปีแต่ถึงเวลาจริงไม่กล้ากดนี่คือข้อเสียแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมคนส่วนใหญ่ไม่รวยเพราะอะไรรู้ไหมครับคนส่วนใหญ่เอาเงินร้อนมาลงทุนดูยังไงว่าเป็นเงินร้อนคุณผู้ชมเวลาเกิดวิกฤตมาคนที่กล้าเก็บคือคนรวยเพราะคนรวยชีวิตเขาไม่ได้กระทบเขามีเงินสำรองตลอดเวลาแต่นะครับหากเรามีรายได้น้อยหรือแม้กระทั่งเงินเก็บของเราไม่มากเพียงพอเวลาเกิดวิกฤตมาตกงานมารายจ่ายมาหนี้มาทุกอย่างไม่คุ้มค่าบางครั้งคนส่วนใหญ่ถูกบีบบังคับให้ดึงเงินออกจากพอร์ตเพื่อเอาไปใช้จ่ายเอาไปปิดหนี้เอาไปอะไรเวลาวิกฤตแบบนั้นก็เลยทำให้คนจนจนเหมือนเดิมและทำให้คนรวยรวยเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่ผู้ชมจะลงทุนนะครับแบ่งเงินไว้บ้างไม่ใช่แบบใส่ในตลาดหุ้นหมดก๊อกแล้วพอวิกฤตมาไม่มีเงินนะครับอ่ะอันนี้คือข้อเสียของนาย B เนาะว่า เอ้ยถ้าเกิดว่าตลาดเป็น bull run เนี่ยนาย B ซวยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตลาดเป็น bull run เนี่ยนาย A ได้ดีกว่านะครับผมวิธีแก้ปัญหาคุณผู้ชมก็คือเราอ่านกราฟอ่าน valuation หน้างานให้เป็นครับผมปรับสัดส่วนหุ้นแพงนะครับอ่าปรับสัดส่วนเสมอครับผมถ้าเกิดว่าหุ้นแพงถือเงินสดเยอะหน่อย ถ้าเกิดว่าหุ้นถูกเริ่มทยอยใส่เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็จิตใจต้องแข็งแกร่งครับผมกล้าสวนทางกับตลาดนะครับ ทีเนี้ยนะครับถ้าเกิดว่าเราเป็นคนมั่นใจครับผมว่าเรามี mindset แบบนักล่าครับผมอ่านกราฟออกดู valuation เป็นนะครับ จิตใจแข็งแรงนะครับ การถือเงินสดรอหวดนะครับผมเป็นกลยุทธ์ที่สร้างเศรษฐีได้เร็วที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าจะ DCA ให้มีประสิทธิภาพมากกว่านั้นคุณผู้ชม คุณผู้ชมต้องดูภาพใหญ่ ไม่ใช่ใหญ่แบบรายวัน สาม เดือนนะคุณผู้ชม ใหญ่เป็นรายปีครับผมว่าช่วงนี้ครับผมตลาดปีนี้เป็น bull run ตลาดปีนี้เป็นขาขึ้นอยู่ ถ้าตลาดเป็นขาขึ้นอยู่ เราอาจจะใส่เต็มร้อยไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่า valuation แพงแล้วคุณผู้ชมอาจจะต้องแบ่ง rebalance ออก แล้วก็ปรับพอร์ตใหม่ประมาณนี้คุณผู้ชม ก็คือถ้าเกิดว่ารู้จังหวะต้องจังหวะนี้ต้องเก็บเงินสดเยอะจังหวะนี้ต้องเก็บเงินสดน้อย จังหวะนี้ต้องขายแล้วนะ อะไรแบบเนี้ยนะครับแล้วก็เก็บเงินรอวิกฤต เราสามารถใช้ผสมกันได้คุณผู้ชม บทเรียนในวันนี้ไม่อยากให้คุณผู้ชมแบบว่าเอา A หรือ B ดี แต่ให้คุณผู้ชมคิดเสมอครับผมว่าเวลาแบบนี้เราควรทำอะไรยังไงนะครับ บทสรุปเส้นทางของ DCA นะครับ การ DCA ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชม มันมีไว้เพื่อรักษาความมั่งคั่ง เอาแบบพอมีพอกิน ถ้าเราเป็นสายแบบชิลๆ เป็นสายเติบโตเรื่อยๆ ไม่ซีเรียสขอแค่โตตามตลาดไปในระยะยาว รักษาเงินเฟ้อได้หรือแม้กระทั่งอะไรได้นะครับ ให้เงินเติบโตระยะยาวเฉยๆแบบนี้ DCA ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนชนชั้น เราต้องมีเงินสดพร้อมเสมอในสภาวะวิกฤตครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมอยากเป็นคนพอมีพอกินเฉยๆ หรือว่าอยากเป็นผู้ที่ชนะตลาดนะครับอ่านอกจากสอง choice นี้ก็อย่างที่ผมบอกไปครับผมว่าถ้าเกิดว่าเราดูสภาวะตลาดเป็นนะคุณผู้ชมในภาพใหญ่นะถ้าเราดูภาพใหญ่เป็นแบบเนี้ยนะครับในช่วงที่ตลาดเป็นขาขึ้น ถ้าเกิดว่า time frame มันเป็นฝั่งขึ้น สองสาม ปีแบบเนี้ยนะครับให้เรา DCA ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยตัวที่มันขึ้นมาเนี่ยคุณผู้ชม valuation มันแพงก็ย้อนกลับไปดูไอ้คลิปที่ชื่อว่า Buffett Indicator ได้ครับผม ถ้า Buffett Indicator แพงแบบนั้นเนี่ย DCA ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เรา DCA มาเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะแบ่งขายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบ่งขายไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถือช่วงที่ valuation แพงๆเนี่ยนะครับไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ DCA ต่อไปเอาไอ้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นกำไรของเราที่ขายมาบวกกับทุนที่ถอนออกมาเนี่ยนะครับเอามารอซื้อในช่วงเวลาวิกฤตสามารถทำผสมแบบนี้ได้ถ้าคุณผู้ชมผสมเป็นจะดีมาก แต่ถ้าเกิดว่าผสมไม่เป็นชนะระยะยาวเฉยๆเนี่ย DCA ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าอยากชนะตลาดเนี่ยก็ต้องแบบอ่าดูภาพใหญ่แบบนี้ด้วยก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราดูภาพใหญ่ด้วยแบบนี้ มันก็จะมีความซับซ้อนมากขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นนั่นเองนะครับไอเดียของวันนี้ประมาณนี้ครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ